กิจกรรมส่งเสริมลูกรักเป็นนักอ่าน โดยคุณครูใสชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนคันนายาว ธารินเจริญสงเคราะห์
หน้าที่ยี่สิบหก เต่า สะกดว่า ตอเอา เตา ไม้เอก เต่า กอเอาเกาไม้เอกเกา ปอเอาเปาไม้เอกเป่า ขอเอาเขาไม้เอกเข่า หอเอาเหาไม้เอกเห่า ทอเอาเทาไม้เอกเท่า ลอเอาเลาไม้เอกเต้า ทอเอาเทาไม้โทเท้า ชอเอาเชาไม้โทเช้า ปอเอาเปาไม้โทเป้า หอลอเอาเหลาไม้โทเล่า ตอเอาเตาไม้เอกเต่า ลอเอาเลาไม้โทเล้า
เด็กดีของคุณครู ฝึกอ่านเสร็จแล้ว ส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ